สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย เราจะพาอาม่าอากงไปย้ายทะเบียนบ้านค่ะ
ย้ายไปไหนคะ
ย้ายไปบ้านใหม่ค่ะ
น้องพิมพ์ด้วยใช่ไหมตอนนี้ชื่อน้องพิมพ์อยู่บ้านเก่าที่เขตบางซื่ออากงอาม่าชื่อก็อยู่ราชบุรี
หนูด้วยค่ะย้ายทะเบียนบ้าน
วันนี้เราจะย้ายไปอยู่เขตจตุจักรเราก็เลยจะไปสำนักงานเขตจตุจักรกัน
ใช่ค่ะ
โอเค เอาเอาบัตรประชาชนมากันหรือเปล่า
เอามาค่ะ
เอามา
อ่าน้องพิมพ์เอามาหรือเปล่า
ไม่ได้เอามาค่ะ ไม่ได้เอามาค่ะ
เออแม่เอามาให้แล้วโอเคไป
อาม่าตอนนี้มาอยู่ได้เดือนหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความสุข อยู่กับต้น
เวลาแบบว่าจะไปซื้ออาหารอะไรอย่างนี้ไปตลาดอะไรอย่างนี้ง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะไม่ลำบากเลย อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนบ้านเราที่ราชบุรีมันอยู่ในตลาดอ่ะ มันจะเดินทางไปตลาดง่ายมาก
ใช่
ลืมอะไรก็เดินเดินไปก็เข้าไปซื้อในตลาดได้เลยใช่ไหม แต่ตอนนี้มันก็จะลำบากขึ้นนิดนึงอ่ะ
ใช่ เราก็จดไปไงเราจะซื้ออะไรเราก็จดไปก่อนแล้วเราก็ดู
จดไป แล้วส่วนมากไปตลาดไหน
ส่วนมากก็จะไปเนี่ยที่บองบองบองมาเช่แล้วก็อะไรอ่ะประประชานิเวศ
อ่ะแล้วแล้วแล้วเดินไปหรือว่ายังไงขับรถไป
ก็ส่วนมากอีอีใหญ่ก็ไออีไก่เขาจะพาไปเขาไม่ให้เดินไปเขาบอกร้อนแล้วก็กลัวกลัวข้ามถนน
ขับรถไป อ๋อ
อ่า
แต่อากงขี่จักรยานไปนี่
ใช่อากงเขาขี่จักรยานไป
ขี่จักรยานไปแค่บองมาเช่แค่นั้นเอง
อ่ะแล้วเวลาแล้วอากงไปตลาดประชานิเวศไหม
ไม่เคยเอ้ยเคยไปแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ไปซื้ออะไร
เคยไปดู
อ๋อส่วน
แค่แค่
เฉย
ใหญ่ไปกินข้าวที่บองมาเช่
แค่เออออกไปแค่ไม่ไม่ได้อยากกินมันมันมีที่เดียวที่ให้เลือก
ไม่ได้อยากกิน
แล้วต่อไปก็คงจะมีที่ใกล้ๆอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไป survey ดูก่อนใช่ไหม
เออเออต้องไปยัง survey ไม่หมดว่าที่ไหนกินสะดวก
อ๋อ มันไม่คุ้นนะ เหมือนกับอยู่บ้านเมื่อก่อนมันอยู่ตลาดมาตลอดชีวิตอ่ะ
ๆมันมันธรรมดาแหละมันก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากมายมันก็
อยู่ได้
ต้องปรับตัวอยู่ได้สบายมากอยู่กับลูกกับหลานมันอบอุ่นกว่ากันเยอะไม่งั้นอยู่กับสองคนตายาย
อืมอืม อืม อยู่กับน้องพิมพ์ปวดหัว
เออตอนนี้อยู่อยู่กับน้องน้องพริมเงี้ย
เดี๋ยวน้องพิมพ์ย้ายมาอยู่ด้วยยิ่งปวดหัวหนัก
โอ้โหไม่เลย
<laughs>
ตอนนี้นะคะแคมุนเป็นตัวแทนของบ้านกำลังไปทำธุรกรรมอยู่นะคะ
ทำเลยนะ
ธุรกรรมอ๋อธุรกรรมก็คือนอกจากอาม่าอากงเนี่ยก็มีอีไก่ด้วยนะคะนี่มีไก่ด้วยคือมากันทั้งบ้านเลยนะคะ
ธุรกรรม ไม่ไกลด้วย
ยกบ้านเลยใช่ก็คือแคมุนมาย้ายทะเบียนบ้านจากของอาม่าอากงเนี่ยก็คือย้ายจากราชบุรีไปบ้านใหม่ของเราก็คือย้ายจากบางซื่อไปจตุจักรใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราต้องไปทำอะไรไหมคะ
ก็แค่เซ็นชื่อ
เซ็นลายเซ็นเฉยๆเหรอคะ
ใช่
อ๋อโอเคค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้ย้ายมาอยู่
ในทะเบียนบ้านใหม่เขตจตุจักรเรียบร้อยแต่ว่าตอนแรกจะทำบัตรประชาชนใหม่ด้วยเพราะบัตรประชาชนมันเป็นที่อยู่ราชบุรีใช่ป่ะแต่มันดันติดเที่ยงอากงบอกเดี๋ยววันหลังมาใหม่แล้วอากงก็จะต้องมาทำเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุด้วยก็เดี๋ยวมาใหม่วันหลัง
อืม ตอนนี้นะคะอากงกับอาม่าก็ได้มาเป็นคนกรุงเทพแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ
อืม
แล้วอากงคิดจะกลับไปราชบุรีอีกไหมคะเนี่ย
<laughs> กลับไปทำธุระ
กลับไปเที่ยว
กลับไปเที่ยว
กลับไปเที่ยวไปเยี่ยมบ้านเมือง
ไปเยี่ยมบ้านเมือง
ไปเยี่ยมบ้านเกิดนั่นเองปะ
อ่าโอเค น้องพิมก็จะไม่ได้ไปเที่ยวราชบุรีแล้วสิไม่ได้ไปมานานแล้วด้วยใช่ไหม
อ๋อนั่นสิคะไม่ได้ไปมานานมากแล้วแล้วบ้านที่ราชบุรีนี่คือจะแบบว่าเก็บไว้หรือว่าจะขายหรืออะไร
คืน
ก็ปิด
ไหมคะ
เข้าไปแล้ว
ทิ้งไปเลย
อืม
ปิดทิ้งไปเลย
อืมปิดกิจการแล้วนะคะ ร้านคุณาภรณ์ผ้าม่านเราได้ปิดกิจการไปแล้ว
ทำไม อ้าวแล้วเขาไม่เขาไม่ขายต่อแล้วเหรอคะอากงแม่
ไม่ขายแล้วมาอยู่กรุงเทพแล้วไง
อ๋อโอเค
อ่าโอเคอ่ะบ๊ายบาย
ลากันไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย